พ่อค้า วันนี้มีอะไรมาขายมั่ง วันนี้มีแครอทมาขายนะ ขอเลือกแครอทหน่อย วันนี้มีผักกาดมาขายนะ ขอเลือกผักกาดหน่อย วันนี้มีมะละมาขายขายหน่อย ขอเลือกมะละหน่อย เลือกแล้วอย่าวางมะละที่เดิมนะ ทำไมล่ะ เลือกแล้วช่วยไปกินมะละให้ฉันหน่อย ทำไมล่ะ อยาก เพราะ อยากให้เธอหันมารักเราหน่อย หันมารักเราหน่อย น้ำเป็นสองเรือ เรือเลี้ยงคอยเดียวเลยฟันไฟ
ก็สวัสด
ไฟ ขอีให้ฟันไป
คุณผู้ชมทางบ้านทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้
จากกับนี้ใคร
ผมจะพาทุกคนเนี่ยไป
จากกับมูไม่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 
รู้จักกับลุงคนหนึ่งนะครับซึ่งเขาติดต่อผมมาทาง Discord นะครับผมเนี่ยงงมากครับเขามาบอกผมว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ทำให้หลานเขานะทำให้หลานเขาแบบว่าแบบเลิกเรียนอารมณ์เหมือนไม่ไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยคือผมแบบผมก็ทำคลิปลง YouTube ปกตินะครับเขาก็มาบ่นกับผมนะว่าแบบหลานเขาไม่ไปเรียนเลยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะมาท้ามาหนึ่งหนึ่งกับผมทุกคนถ้าเกิดผมแพ้เขาจะให้ผมลบช่องทิ้งหรือแบบอารมณ์เหมือนแบบเลิกเลิก cast เกมไปเลยอ่ะเออผมก็เลยงงครับว่าแบบลุงเขาแบบต้องการอะไรนะครับแล้วผมยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันตอนนี้งงมากเลยตอนนี้เดี๋ยวไปฟังเสียงลุงเขากันนะครับฮัลโหลครับลุง
แต่ละไม่ใคร จากกับมู ย มือมือ มือมือ จากกับไม่อยู่ จากกับพี่ จากกับไม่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  จุกุ ยีลับ ไม่ไม่ไม่เขีย ว ฮามยามยา เจ อา จะมาลอมาบู
คือเรื่องราวมันเป็นยังไงครับลุงคือทำไมแบบคือทำไมอยู่ดีๆคือแบบลุงมาโวยวายใน Discord เกมผม
บูบูบู บูบูบูลาบู นามานาซี
คือหลานลุงอะเขาไม่ไปเรียนมันดูเกม
บู
cast เกมอะไร
อ่า
ไม่ได้ไปเรียนเลยผมบอกไม่ได้เลย ในเกมเอง
แลมแลมแลมยามยาม
ครับดูดูผมช่องเดียวเหรอครับ
ใช่ใช่ผมบอกว่าวันเนี้ยเกมใครมาดิ
อามยามยามยา
ไม่ได้เก่งเลยนะผมก็เล่นของผมไปเรื่อย
แล้วผมก็ดูเวลา
อา
มาเรียนไม่เอาเลยอย่ามาเลยนะ
ยำ
ๆเสาร์อาทิตย์เล่นเกมหรือว่าเล่นทุกวันเลย
ยำยา
เล่นเล่นทุกวันเลยทุกวัน
อ๋อ
ทุกวันเรียนไม่เอาเลย
ลุงลุงลุงชื่ออะไรครับ
ชื่อดี นี่คือ
<laughs> เออเดี๋ยวนะลุงเอาแล้วหลานลุงอายุเท่าไหร่
รส มะละกอ
อ๋อสิบสองเขาปหกแล้วดิลุง
รสองุ่น
ใช่
เขาบอกให้ฟังเลยเหรอครับ
ไม่ฟังมันมันติดมาก
เอาแล้วตอนนี้ตอนนี้เอ่อแบบว่าลุงต้องการอะไรจากผมนี่คือผมผมผมไม่เข้าใจคือลุงที่
รสแครอท รสส้ม
คือ
ที่ที่ที่ก่อนหน้าที่ที่ที่ผมจะจะเงียบไปคือลุงอารมณ์เหมือนแบบลุง Free Fire กับผมอยู่แบบหนึ่งหนึ่งลบ
รสโค้ก นี่นะคะ ขนมที่ลุงไปซื้อมา
ใช่
ช่องอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ใช่
ไปกินไปแล้ว
คือถ้าเองอ่ะแพ้ลุงอ่ะเองเลิกแคสเกมเลยนะ
รสโค้ก บาย
แล้วถ้าผม
เพราะว่าเออที่จะเอาอะไร